คำเตือนคลิปต่อไปนี้อาจมีคำหยาบและคำไม่สุภาพ ก็ไงก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม โอเคก็สวัสดีครับผม silverjoe16 นะครับผม วันนี้นะครับก็จะมาวิจารณ์นะผม วิจารณ์นะฮะวิจารณ์หนังนะครับผม วิจารณ์หนังเรื่องโจโจ้นี่แหละโจโจ้ที่เป็นภาคคนแสดง นั่นแหละอันนั้นแหละที่เอาภาค4มาทำมานะพูดตรงตรงตรงๆนะ เฮีย เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังนะครับว่ามันเป็นอะไรยังไงนะฮะผมบอกเลยว่าเฮียครับผมย้ำอีกครั้งเฮียครับผมมันมีอะไรหลายอย่างที่มันแบบมันบิดเบือนจากต้นฉบับเยอะมากครับผมตัวละครบางตัวไม่ได้พูดถึงมันไม่เหมือนต้นฉบับอ่ะบางอย่างอ่ะไม่เหมือนเลยแหละทำให้แฟนโจโจ้บางคนก็โกรธนะผมแต่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยได้ข่าวว่าเกลียดเยอะเลยครับผมภาคนี้ภาคคนแสดงอ่ะเกลียดคนเยอะเลยครับเดี๋ยวพูดเรื่องวิจารณ์ก่อนเดี๋ยวค่อยมาอ่านคอมเมนต์คนญี่ปุ่นว่าเขาคิดยังไงกับหนังเรื่องนี้นะครับผมสิ่งที่ผมอยากด่าเลยครับผมคือฉากเปิดเรื่องครับโอ้โหมึงเอ้ย อันนี้ผมขอพูดในฉบับของมังงะก่อนเนาะฉากเปิดเรื่องนะผมอันนี้ครับผม โคอิจิเนี่ยไปเดินชนโจทาโร่นะครับผมที่กำลังดูแผนที่อยู่ เนี่ยเดี๋ยวตามภาพเลยและในอนิเมะก็เหมือนกันนะผมเหมือนกันเลยครับผมแต่ฉบับหนังนี่คือเปิดมาปุ๊บเริ่มแรกเปิดมาปุ๊บอันนี้เลยครับผมการแหกคุกของแองเจโลซึ่งแองเจโลเนี่ยในมังงะเนี่ยมันโคตรเป็นตัวประกอบเลยนะเป็นตัวร้ายย่อยอ่ะไม่ใช่ตัวประกอบเป็นตัวร้ายย่อยครับผมแต่หนังเนี่ยมันทำแบบเป็นตัวร้ายแบบรองบอสอะไรประมาณเนี้ยรองบอสอ่ะมันเกินไปไหมวะไอ้เหี้ย ซึ่งเนื้อเรื่องของภาคนี้เนี่ยมันเอาภาค4มาทำไง Diamond is Unbreakable อ่ะคือภาคนี้เนี่ยเนื้อเรื่องเนี่ยมันอยู่ในปี 1999ครับผมแต่ที่ผมเห็นในหนังเนี่ยไอ้ทั้งทีวีอะไรเอ่ยเนี่ยมันของยุคปัจจุบันชัดๆเลยครับผม ถ้าเป็นทีวียุคนั้นอ่ะมันต้องเป็นจอเหลี่ยมๆอ่ะนี่ผมแบบรูปเนี่ยแล้วอย่างฉากที่ไอ้รุ่นพี่ไถตังโคอิจิอ่ะ ในมังงะกับเมะไม่มีนะครับไม่มีครับผม แล้วมันก็ยังมีอีกหลายๆฉากเนี่ยนะโอ้โหโคตรบิดเบือนอ่ะโอ้โหไอ้เหี้ยมีหลายฉากมากครับผมและฉากที่เคโจเนี่ยมันเล่าถึงธนูกับเรื่องพ่อของมันเนี่ยคือมันไม่มีการพูดถึงดีโอว่าเนี่ยไอพ่อมันที่มันกลายเป็นอย่างเงี้ยเพราะอะไรพ่อดีโอในอนิเมะกับมังงะมันก็บอกว่าเป็นพ่อดีโอเนี่ยทำให้พ่อมันเป็นอย่างนี้ ธนูเนี่ยก็ได้มาจากดีโอซึ่งในหนังไม่ได้พูดถึงดีโอครับผม พูดอะไรของมันก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย ทำลายต้นฉบับชิบหายเลยครับผมใครจะดูโจโจ้นะครับผมแนะนำให้ดูอนิเมะฮะมันมีหลายตอนหลายภาคอยู่นะครับผมตอนนี้ตอนนี้ภาค5แล้ว รอภาค6ภาค6น่าจะมาปลายปีหน้าแหละเพราะว่า ถ้านับตามปีก็ 2-3 ปีอ่ะแล้วอย่างหนึ่งไอฉากที่ตอนที่เคโจเนี่ยมันโดนโจมตีใช่ไหมในฉบับอนิเมะและมังงะมันคือ Red Hot Chili Pepper ของอากิระครับผมแต่ในหนังคนแสดงกลายเป็น Sheer Heart Attack สงสัย CG หมดโอ้โหไอสัตว์เอ้ยโอ้ยทำไมไม่ตามต้นฉบับวะทำไมไม่เอา Red Hot Chili Pepper มากูกล้าด่าเลยครับผมมันเป็นเวอร์ชั่นที่เหี้ยมากครับผม อยู่ดีๆมึงจะเอาคีระมาเลยเหรอผมบอกเลยว่าที่สิ่งที่ Sheer Heart Attack โผล่มาเนี่ยมันไม่ใช่นิสัยของคีระครับผม ในหนังนี่ผิดเยอะๆเลยนะผิดเต็มๆเลยครับผิดเต็มๆเลยในหนังผิดเต็มๆนะครับผมไม่ใช่นิสัยของคีระครับผมที่แบบจะไปโจมตีอะไรแบบนี้แบบคือไม่ได้นิสัยคีระนิสัยคีระมันจะแบบเป็นคนที่แบบสงบไม่สุงสิงกับใครมันไม่เคารพต้นฉบับเลยอ่ะผมกล้าพูดจริงๆนะเว้ยเหี้ยครับผมแต่ข้อดีของหนังเนี่ยผมข้อดีของหนังคือมันเลียวแต่มันก็แบบว่ามีติดๆขัดๆหน่อยนะครับผมถ้าใครไม่ได้ดูโจโจ้อะไรมาเนี่ยติดๆขัดๆหน่อยเรื่อง Stand กำเนิดมายังไงอะไรยังไงคือมันแทบไม่ได้พูดถึงอะซึ่งตัวต้นเหตุของ Stand เนี่ยคือดีโอครับผม คือไม่มีการพูดถึงดีโอบันโดแต่ข้อดีที่ผมบอกไปข้อดีคือ มัน real มัน real มันสมจริง แต่ข้อเสียนี่แบบเหี้ยครับผมข้อเสียนี่คือมันเหี้ยฮะเหี้ยตรงไหนไหมคือหนังมันเนี่ยไม่ค่อยเคารพต้นฉบับ มันเพิ่มฉากนู้นฉากนี้มาจนขาดความแบบเกินไปอ่ะผมไม่รู้จะอธิบายยังไงมันขาดความแบบเกินไป นะฮะอย่างแองเจโลเนี่ยแองเจโลในมังงะและอนิเมะเนี่ยมันเป็นแค่ตัวลายย่อยอ่ะประมาณตัวประกอบอ่ะคือในมังงะและอนิเมะเนี่ยบทมันนิดเดียวเองนะบทมันไม่ถึงคีระเลยอ่ะนิดเดียวกูละงงกับคนเขียนบทนะฮะมึงคิดอะไรของมึงเพราะงั้นไม่ต้องไปดูครับผมหนังเรื่องนี้ดูไปก็เปล่าประโยชน์มูดาบูดาครับผมข้อเสียเยอะครับผมไม่อยากพูดเยอะถ้าคุณไม่เชื่อว่าหนังเรื่องนี้มันห่วยครับผมเดี๋ยวผมอย่างที่ผมบอกไปต้นคลิปอะว่าผมจะอ่านคอมเมนต์ของคนญี่ปุ่นใน Twitter เกี่ยวกับหนังเรื่องนี้นะฮะว่าเขาคิดเห็นอย่างไร แต่ผมจะไม่อ่านนะผมจะสรุปเอาแล้วกันง่ายๆมันยาวครับผม <laughs> ก็ส่วนใหญ่เขาบอกว่าเนี่ยโจโจ้เนี่ยไม่สมควรที่จะทำภาคคนแสดงครับผมเพราะว่า เรื่องด้วยอะไรเรื่องอะไรต่างๆมันแบบมันแฟนตาซีมันไอ้นี่เกินไปไง อย่างฉากตอนจบจริงมันต้องเป็น Red Hot Chili Pepper ครับผมตอนที่เคโจมันโดนโจมตีอ่ะ ต้องเป็น Red Hot ครับผมอันนี้ก็เข้าใจอยู่มันเป็นเปลือง CG นะครับผมแต่ส่วนใหญ่ที่ผมอ่านมาเนี่ยเขาบอกว่ามันไม่สมควรทำภาคคนแสดงส่วนใหญ่บอกห่วย สู้ต้นฉบับไม่ได้สู้อนิเมะสู้มังงะไม่ได้ที่อ่านมาทั้งหมดนะผมมันแล้วแต่คนชอบเนาะถ้าใครอ่านต้นฉบับเนี่ยคุณจะเกลียดภาคคนแสดงทันทีครับผมบอกเลยก็ไม่ต้องดูครับผมไปดูอนิเมะเอานะฮะสนุกกว่าเยอะก็ไม่แปลกหรอกที่คนจะด่ากันเยอะนะครับผมก็อย่างที่ผมบอกไปนะฮะโจโจ้เนี่ยไม่เหมาะกับทำคนแสดงนะครับผมมึงเป็นอนิเมะเป็นมังงะพอ ไม่ต้องทำคนแสดงไม่เหมาะทำเป็นการ์ตูนพอแล้ว อย่ามาคนแสดงเลย สงสารกูเถอะเนี่ยคนแสดงมันจะเละอย่างนี้แหละ แล้วแม่งตัวโอคุยาสึกับเคโจโจทาโร่อะไรพวกเนี้ยโอคุยาสึเนี่ยหล่อเกินไปมึงเอานักแสดงที่แบบไอ้นี่หน่อยมึงเอาซะหล่อเลย ส่วนเคโจเนี่ยมันก็หล่อเกิน และส่วนโจทาโร่เนี่ยโจทาโร่มึงแก่ไปอ่ะเอานักแสดงที่แบบอายุ 40 มาผมไปเช็คอายุนักแสดงมาครับ 40 ครับผม เกินแล้วอ่ะ อายุมึงเกินมากๆเลยอ่ะไอ้ภาคนี้ภาค4เนี่ยถ้าใครเคยอ่านอ่ะโจทาโร่มันอายุ 28 เองนะ แต่ในหนังเนี่ยเอาคนอายุ 40 มา โอ้โห พ่องตาย ก็ถ้าใครคิดเห็นยังไงเนี่ยก็คอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับผมแล้วแต่คนชอบ อันนี้ผมไม่ชอบไง มันทำลายต้นฉบับไปเยอะมาก บิดเบือนไปเยอะ ผมโกรธเลยอ่ะ ก็จบคลิปเลยด้วยกันนะครับผม ก็ยังไงก็ทำให้กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆๆให้ด้วยนะครับผม โอเคถ้างั้นก็ see you again ในวิดีโอแล้วกันนะครับผมได้กันเลยครับที่คลิปต่อไปแล้วเจอกันเย่เฮ้